สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง Finnver Channel By ไอติพิมพ์นะคะ ก็เจอกับพี่พิมพ์นั่นแหละค่ะ ก็เจอกับพี่พิมพ์นั่นแหละค่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะยอด subscriber ของพี่พิมพ์ทุกๆคน แล้วก็ supporter ของพี่พิมพ์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ในช่องของพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แบบจับมือทำเลยนะคะจับมือทุกทุกคนทำไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่านะคะทุกคนนะคะจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานฟรีแลนเซอร์นะคะ แม่บ้านนะคะ หรือว่าคนว่างงานหรือว่ากำลังมองหางานเสริมอยู่ก็แล้วแต่นะคะก็กดช่อง sub ก็กด subscribe ช่องของพี่พิมพ์ไว้นะคะ รับรองว่าเป็นประโยชน์แน่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่พิมพ์อัปเดตนะคะ โอเค
นี้ก็ กลับมาเจอกับพี่พิมพ์อีกแล้วนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาดีไซน์ Canva นะคะ ในตัว ebook workbook template นะคะ ebook workbook template เนี่ยวันนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์จะดีไซน์ตาม request ของลูกค้านะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ทุกคนดูเลยว่านะคะว่าพี่พิมพ์ทำยังไงมีเทคนิคแล้วก็ไอเดียในการดีไซน์ยังไงนะคะ อันดับแรกก่อนอื่นเราจะต้องมีมีคอนเทนต์ด้านในของ ebook workbook ของเราก่อนนะ ปกติ ebook workbook เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณประมาณ สามสิบ หน้าโดยประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ หน้าโดยประมาณเนี่ยเขาก็จะนำไปใช้เป็นการ present ตัวเกี่ยวกับบริษัทของเขาหรือว่าตัวกับตัวคอนเทนต์ต่างๆของเขาเนาะโอเค วันนี้เราก็จะมาทำนะ มันก็จะเป็น Boss Girl แหละ แต่ว่าครั้งที่แล้วที่พี่พิมพ์ดีไซน์ให้ลูกค้าคนนี้ไปนะ มันก็จะเป็นเอ่อ rose gold นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดีไซน์เป็นธีมประมาณแบบ gold เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น black นะคะ เป็นแบบเอ่อสไตล์แบบออฟฟิศออฟฟิศหน่อยเนาะ โอเค เราจะมาเริ่มดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะไปที่ไฟล์งานของลูกค้าก่อนนะ อ่าวันนี้นะคะพี่พิมพ์ก็จะใช้ไฟล์งานอ่าไซส์ custom size นะคะ อยู่ที่อ่า custom size ไม่ใช่ custom custom size นะคะ อยู่ที่อ่าอ่า แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็จะประมาณไซส์ ยู เอส letter นะคะ เป็นไซส์ ยู เอส letter ถ้าพี่พิมพ์ทำให้ลูกค้าโซนเมกานะคะ พี่พิมพ์ก็จะใช้เป็น ยู เอส letter นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าแบบเออตามประเทศยุโรปหรือว่าออสเตรเลียหรืออะไรพวกนี้นะ พี่พิมพ์ก็จะใช้เป็นเอ่อ เอ สี่ นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะใช้เทมเพลตที่เป็นเอ่อ ยู เอส letter แบบนี้นะคะ หรือถ้าใครจะใช้เป็นแบบเอ่อ เอ สี่ แบบนี้ก็ได้นะ ก็เปลี่ยนเป็น resize นะคะ เป็น resize ตรงนี้ได้นะอ่ะแต่ของพี่พิมพ์จะใช้ตัวที่พี่พิมพ์มีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเทมเพลตนะคะ ก็เอ่อไม่มีไอเดียเทมเพลตเลย แล้วก็จะมาดีไซน์เริ่มต้นตั้งแต่ดีไซน์เลย ก็จะมา custom size ตรงนี้นะคะทุกคน หรือว่าจะพิมพ์ไปตรงนี้ก็ได้นะ ตรง create design ตรงด้านบนขวา ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงด้านบนขวาตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็สามารถเขียนเป็น ยู เอส letter แบบนี้ได้นะ ยู เอส letter หรือจะ หรือจะอ่า custom size ขึ้นมาเองแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน custom size แบบนี้ขึ้นมาเองเห็นไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส letter size แบบนี้เห็นไหมเห็นไหมโอเค โอเค พอเสร็จ ยู เอส size letter แบบนี้เราก็สามารถที่จะคลิกแบบนี้แล้วเข้ามาใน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 หน้าไซส์นั้นได้เลยเนาะในหน้าดีไซน์ของขนาดไซส์นั้นได้เลยแบบนี้นะ โอเค loading แป๊บนึงนะทุกคนทำการ loading แป๊บนึงพี่พิมขอขยายให้เขาแบบขยายขึ้นมาหน่อย โอเค ก็อันนี้จะเป็นไซส์ ยู เอส letter นะคะ เป็น ebook workbook size ยู เอส letter นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอให้เขาโหลดนิดหนึ่งนะ พี่พิมพ์เปิดไว้ด้านล่างถ้าทุกคนเห็นนะพี่พิมพ์ทำตัว Keynote อยู่นะคะทุกคนก็ทำตัวดิจิตอลอ่า digital planner อยู่นะคะทุกคนก็จะมีหลายตัวด้วยกันก็เปิดทิ้งไว้นะคะ ก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของพี่พิมพ์ช้านะคะวันนี้ โอเค ถ้าตัว ebook workbook เนี่ย ถ้าเราไม่ทราบหรือว่าไม่รู้เนาะในตัว Canva เองเขาก็มีตัวอย่างนะคะเขาก็มีตัวอย่างไว้ให้เราแล้วเราสามารถที่จะพิมพ์ตรง search template ตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรง search template ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตรงนี้นะคะทุกคน ก็พิมพ์เข้าไปว่า ebook อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ เราก็จะได้เจอตัว ebook หน้า ebook ที่จะไม่ไม่ว่าจะเป็นตัว cover นะคะ หรือว่าจะเป็น ebook ที่มีเนื้อในอยู่ข้างในด้วยนะ มีคอนเทนต์ตัวอย่างอยู่ข้างในนะ แต่ในนี้ของพี่พิมพ์เนี่ยไม่ค่อยเห็นตัวอันนี้เลย เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเปลี่ยน keyword เป็น workbook ละกัน โอเค จะเปลี่ยนเป็น workbook นะคะ ถ้า workbook เนี่ยจะเห็นเนื้อในได้เยอะกว่านะ โอเค เน็ตพี่พิมพ์ช้าหรืออะไรคะทุกคน เน็ตพี่พิมพ์ช้าหรืออะไร อ่า เน็ตพี่พิมพ์ช้า ช้านะคะ ช้าหรือเปล่า โอเค ใช่ค่ะ เน็ตพี่พิมพ์ช้า อืม เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอเปลี่ยนเน็ตนะคะทุกคน โอเค กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ไป research ใหม่นะคะ อ่า ในนี้นะคะ เขาก็จะมี นี่ ตัวนี้ก็มี สิบแปด หน้านะคะ ก็จะมีหน้าคอนเทนต์ หน้าตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู อ่า อันนี้ก็มี สิบ หน้า อ่า เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตัวอย่างตามนี้ได้นะทุกคน ใช้ตัวอย่างตามนี้ได้ แต่ถ้าเราไปขายอ่ะ เราก็ต้องใช้เยอะกว่านี้นะ พี่พิมพ์ก็มีตัวที่พี่พิมพ์ทำเสร็จแล้วนะคะ ขายเหมือนกันนะทุกคนอยากจะซื้อเดี๋ยวพี่พิมพ์จะอธิบายท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เทมเพลตของพี่พิมพ์ที่มีตัวคอนเทนต์อยู่ข้างในแล้วนะ เออ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างค่ะ ตัวนี้มีทั้งหมด สิบแปด หน้านะคะ ปกติแล้วมันก็จะมีตัว cover แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว about us ตัว blah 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 นะ แล้วก็ตัวพวก worksheet อะไรต่างๆ อยู่ข้างในนะคะทุกคน แต่ถ้าไปขายเนี่ยแค่นี้ไม่พอนะคะ อาจจะน้อยไปนะคะทุกคน อาจจะต้องทำเยอะกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดีไซน์กันดีกว่า เราพอรู้คร่าวๆแล้วว่าหน้า เทมเพลต ไซส์ เทมเพลต ประมาณไหน คอนเทนต์ประมาณไหน สามารถไปเลือกหาซื้อหาทำได้ที่ไหนนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครใช้โปรเนี่ย ก็จะได้เข้าถึงตัวนี้ได้นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดีไซน์กัน พี่พิมพ์ก็จะมาตัวที่ไฟล์งานของลูกค้านะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ไซส์อะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นไฟล์งานที่พี่พิมพ์มีแล้วนะ โอเค เราก็พี่พิมพ์จะไปเลือกตรงธีมฟอนต์หรือว่าจะไปเลือกตรง อาจจะเลือกตรงฟอนต์ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอเลือกเป็น สไตล์นะคะ สไตล์ตรงนี้พี่พิมพ์ก็จะได้ตัว color ของธีมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์ของธีมนี้ด้วยนะคะ พี่พี่พิมพ์สามารถดูได้ว่า เอ้ย เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำฟอนต์ให้เป็นประมาณไหนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวฟอนต์ก่อนเลยละกันนะทุกคน เพราะว่าฟอนต์เนี่ยพี่พิมพ์ตัวอย่างของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเขาอยากได้ตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ลูกค้าบอกแค่ว่าฉันอยากได้ ebook workbook feeling แบบนี้นะคะ เราก็ตีความว่าตัวหนังสือจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือต้องเป็นประมาณนี้ feeling ประมาณสีดำแล้วก็สีทองนะคะ feeling ประมาณสีดำสีทอง อารมณ์ประมาณออฟฟิศนะคะ โอเค จะไม่มี glitter จะไม่มีอะไรพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูฟอนต์ละกันว่าฟอนต์ตัวไหนที่มีความใกล้เคียงกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอดู ขอดูฟอนต์มีชื่อนี้หรือเปล่า เพราะไม่แน่ใจว่าลูกค้าให้มา ไม่มีนะคะ โอเค ต่อนะคะ เราจะไปหาชื่อฟอนต์ที่มันลักษณะคล้ายๆกันนะ อืม แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราดีไซน์แบบนี้ ดีไซน์ขายลูกค้าแบบนี้ เราจะต้องใช้ทุก element เป็นของฟรีหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าซื้อของเราเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ดีไซน์แบบโปรไปให้เขา แล้วลูกค้าจะต้องไปจ่ายตังค์อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่นะทุกคน เราจะต้องเลือกดีไซน์ที่เป็นแบบฟรีนะคะ เราต้องเลือกดีไซน์ที่เป็นแบบฟรี เพราะลูกค้านำไปใช้ก็คือใช้พร้อมใช้เลยนะคะ ไม่ต้องมาจ่ายตังค์เพิ่มอะไรแล้วเนาะ น่าจะเป็นตัวนี้นะทุกคน พี่พิมพ์จะลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดูนะคะ พี่พิมพ์ไม่รู้ว่าฟอนต์ตัวนี้เนี่ย อ่ะ จะเปลี่ยนฟอนต์ตัวนี้ทุกเพจนะคะ ทุกหน้านะคะ แล้วก็ apply to all page ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงร้อยค่ะ รอ ไม่ถึง ไม่ถึง นับหนึ่งไม่ถึง โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวฟอนต์ในลักษณะประมาณนี้นะ เราก็จะได้ feeling feeling ประมาณนี้ ประมาณที่ลูกค้าให้มานะ ลูกค้าก็ไม่ได้กำหนดว่าจะใช้ฟอนต์อะไรนะ แต่ว่าเราต้องมาดูก่อนว่าฟอนต์เนี้ย ฟอนต์เนี้ยเป็นรูปมงกุฎหรือเปล่า เป็นรูปมงกุฎแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นรูปมงกุฎแบบเนี้ย ก็ถามลูกค้าก่อน ห <laughs> รือว่าไม่ต้องถามหรอก <laughs> ก็ไม่ใช้นะคะ ถ้าเป็นรูปมงกุฎนะคะ จ่ายเงินกับเราแล้ว ไม่ต้องมาจ่ายเงินค่า ค่า Canva อีกนะคะ ลูกค้าก็อาจจะแบบอย่าง <laughs> โอเค เพื่อลูกค้าก็อาจจะไม่ปลื้มนะคะ เสร็จทีนี้ element พวกนี้นะ พี่พิมพ์จะต้องทำดีไซน์ใหม่ไม่ให้เหมือนของเก่านะ เพราะว่าอันนี้คือของที่ลูกค้าเคยดีไซน์ให้ลูกค้าไปแล้วนะ ลูกค้าอยากได้โซนความแบบทองๆแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใช้เรื่องสี แต่ว่าเรื่องสีเนี่ยพี่พิมพ์จะไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าลูกค้าในเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลคือกรอบนะคะดำแล้วก็ขาว แล้วก็ element ก็เป็นสีดำนะคะ ก็จะไม่ไม่เปลี่ยนในตัวของ color แบบนี้นะ เราสามารถเปลี่ยน color ตรงนี้ได้ มีคลิปวิดีโออยู่นะคะ มีคลิปวิดีโอหนูอยู่สามารถไปไปหาได้ หรือถ้ามีเวลาพี่พิมพ์จะเอาลิงก์มาแปะนะคะ ในการเปลี่ยนสี โอเค เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปนะคะทุกคน ต่อไปเราจะไปตรงพวก element พวกนี้นะคะ พวก element พวกนี้นะ ว่าพี่พิมพ์จะเอาโกประมาณไหน ทองประมาณไหนนะคะ พยายามจะไม่เลือกแบบเป็น เป็น glitter นะคะ จะไม่เลือกเป็น glitter นะคะ ก็วิธีเลือกของพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ก็เข้ามาหาอย่างนี้แหละ เลือกเหมือนเหมือนเดิมนะคะ เลือกแบบฟรีแบบนี้นะคะทุกคน เลือกแบบฟรีนะคะ เลือกแบบฟรี โอเค เอาออก The happiness happiness guidebook อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดีไซน์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า cover นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำ cover เพิ่มเป็นสองอันนะ เป็นสองดีไซน์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเพิ่ม เห็นไหมเอ่ย ตรงตรงนี้พี่พิมพ์จะเพิ่มเป็นตัวโลโก้นะคะ ใส่เป็นรูปเพิ่มอีกอันหนึ่ง แต่จะขอเลือกเฟรม ให้ความเป็นทองทองหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นสี เป็น เป็น wood แล้วกัน เป็นไม้ มีความเป็นไม้ได้ไหม มีความโปรอยู่ มีความโปรนะคะ โอเค มีความกรอบไม้ พี่พิมพ์อยากได้กรอบไม้ โอเค มีความออฟฟิศ ออฟฟิศหน่อยค่ะ ก็เป็นโปรซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเลือกเป็นฟรี อืม ไม่เจอที่ถูกใจ เลือกกราฟิก เลือกภาพนิ่ง โอเค ยังไม่เจอที่ถูกใจเท่าไหร่นะ อ่ะ ลองดูอันนี้ โอเค อันนี้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนาะ แต่ว่ามัน <laughs> มันได้แค่นี้เองทุกคน เดี๋ยวพี่พิมจะทำให้สีมันชัดขึ้นนะคะ คิดว่าน้ำตาลใช้น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อ่ะ อ่ะ มันจะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าปัญหาของพี่พิมพ์ที่พี่พิมพ์เจอตอนนี้นะคะ คือน้องเขาเนี่ย คือน้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน มันยืดไม่ได้นั่นเองนะคะ มันยืดไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้นะคะทุกคน โอเค คิดว่าพี่พิมพ์จะใช้เป็นโกไปแล้วกันนะคะ ตามโกไปก่อนนะคะ เป็น black gold ประมาณนี้นะทุกคน โอเค จะใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเป็น center นะคะ center แบบ center medium <laughs> middle ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลดลงมาหน่อยนึง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกรูปมาใส่ได้ สมมุติว่าพี่พิมพ์เป็น อย่างนี้ได้นะคะ นี่ เขาก็สามารถเลือกรูปมาใส่แบบนี้ได้นะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ทุกคน ออกมาประมาณนี้ อันนี้จะเป็น cover นะคะ cover ก็จะเสร็จประมาณนี้ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะใช้ feeling อ่า เป็น เป็นเฟรมนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยม จะใช้แบบทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหมดเลยนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ทุกอย่างจะเป็นสี่เหลี่ยม อ่า จะใช้รูปนะคะ จะเพิ่มรูปให้ลูกค้านะคะ สำหรับเวลาเขาอาจจะไปแบบใส่พวกโลโก้อะไรอย่างนี้เนาะ โลโก้ของแบรนด์เขานะคะ อย่างนี้ได้นะคะ เป็นการใส่โลโก้ เขาก็สามารถที่จะใส่โลโก้อย่างนี้ได้นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะประมาณนี้เหมือนกัน อุ๊ย พี่พิมพ์คิดว่าก็จะประมาณนี้ ใส่โลโก้ได้นะคะ แบบมีเฟรมและไม่มีเฟรมนะคะ เอาไปให้ลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะพี่พิมพ์จะเพิ่มเป็น element ที่หลังนะคะ เราจะมาดู element ที่พี่พิมพ์จะใช้นะคะ อยากได้ความเป็นสีดำนะคะ ความฟรี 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 อาจจะอันนี้ มีความแบบ มีความขาวดำนะคะ มีความขาวดำ อืม เดี๋ยวจะขอเก็บรูปนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะรูปนี้เป็นรูปหลักที่ต้องใช้อิงนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรา copy รูปนี้หลายๆรูปแล้วเราลอง อ่ะ เขาก็จะเรียงตัวกันแบบนี้นะคะทุกคน พี่พิมพ์คิดว่าน่าจะทำประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ลบก่อนก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะใช้แบบประมาณนี้นะคะ เป็นแบล็คขาวดำอย่างนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ลบออกนะคะ อันนี้เป็นหน้า Welcome นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเลือกเลือกหน้า Welcome ขึ้นมา อ่า เดี๋ยววันนี้พี่พิมพ์จะเราจะใช้เราจะเปลี่ยนตัว เอ่อ ตัวนี้นะคะ ประมาณนี้ ให้เป็นตัวเขียนนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะขอเลือกตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะขอเลือกแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ของเขานะคะ เราจะขอใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปก่อนแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาปรับตัวหนังสืออีกทีนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน คิดว่าน่าจะประมาณนี้ สลับข้างกัน กับของเดิมที่มีอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือก Welcome แบบเป็นแบบนี้นะคะ เป็น welcome ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะไว้ตรงกลาง แล้วก็เลือก welcome มาตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาจัดอีกทีนะคะทุกคน แล้วก็เลือกตรงนี้มาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้า welcome นะคะ จะเป็นหน้าแบบเหมือนเราดีไซน์หยาบๆไปก่อนนะคะ ว่าเราอยากได้ให้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่สองนะคะ ส่วนอันนี้พี่พิมพ์จะลบออกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบอื่นนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้ เราก็จะได้หน้า หน้า cover สองหน้านะคะ แล้วก็หน้า welcome สองหน้า ที่ดีไซน์มาประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา แต่งให้มันสวยขึ้นนะคะ ให้มีความสวยขึ้นนะคะ อันนี้มันยังไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลือก minimal minimal office office ยังพี่พิมพ์ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวถ้าพี่พิมพ์เจอ เจอไอเดียแล้วเดี๋ยวพี่พิมพ์จะมา เดี๋ยวเราจะมา ตกแต่งในตัวของหน้า welcome หน้าแรกก่อนนะคะ อ่ะ หน้า welcome เนี่ย อย่างตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครสังเกตนะ พี่พิมพ์จะให้ขอบมันพอดีกันนะคะ กับไอตัวสีม่วงนี้เนาะ แล้วก็ตัวฟอนต์นะคะ เสร็จตรงเนี้ยมันจะมีความ ความพอดีของข้างหลังนี้แบบนี้เหมือนกันนะทุกคน พี่พิมพ์ก็จะให้อย่างนี้เนาะ เห็นตัวหนังสือไหมว่ามันจะ ว่ามันจะไม่พอดีนะคะ เราจะ ปรับตัวหนังสืออาจจะใช้วิธีการ เราจะต้องดูที่ตัวหนังสือด้วยนะว่าเราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยไซส์ประมาณไหนอ่ะพี่พิมพ์จะใช้ไซส์อยู่ประมาณที่สิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็นี่จะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะ เราก็จะลบ ออกเป็นบางส่วนนะ แล้วเราก็จะบีบเขา ให้เขาพอดีตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราจะบีบเขาให้เขาพอดีนะ ตัวหนังสือจะต้องประมาณเท่ากัน นี่ก็คือสิบเอ็ดนะคะ ตัวหนังสือสิบเอ็ดเล็กไปนะคะ เป็นสิบสองนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสิบสองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วตัวนี้เราก็จะปรับให้เล็กลงนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะต้องเอาสี go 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 เข้ามาทุกคน ขอบคุณพ่อ ให้เขาเล็กลงหน่อย อ่ะ เราจะใช้เป็นสีนี้ไหม เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอคิดดูก่อนนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ คิดว่านะ คิดว่าจะประมาณนี้ แต่ว่าเราจะต้องดีไซน์ตัว background ด้านหลังนะ ก็เราจะได้หน้าที่ อ่ะ พอหน้าที่สอง หน้าที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะ ให้เขาอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็พี่พิมพ์จะไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะ เราจะอิงจากตัวข้างบนนี้นะคะ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ เอามาไว้ตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ ตัวหนังสือกึ่งกลาง center นะ อันนี้เราจะเลือกเป็น center นะคะ จะต่างกับด้านบนนะคะ เป็น center นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ สิบสอง นะคะ ตัวหนังสือ สิบสอง นะคะ เลือก center เห็นไหมคะว่า สอง อันเนี่ยจะเป็นเหมือนไอเดียให้กับลูกค้า อารมณ์ประมาณแบบ เป็นไอเดียให้กับเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ได้สองแบบนะ ผมเหมือนเป็นตัวเลือกว่า you จะใช้ cover ตัวนี้ก็ได้ you ใช้ cover ตัวนี้ก็ได้ ว่า you ชอบ feeling cover ตัวไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว welcome นะคะ ก็จะมีสองหน้า ส่วนหน้าพวกแบบ content อะไรอย่างเงี้ย พี่พิมก็จะไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ให้ตัวเลือกนะ เพราะว่า เพราะว่า อืม ก็นั่นแหละ เออ ลูกค้าก็ไป adapt เอาเองได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะได้หน้าประมาณนี้แล้วนะทุกคน เสร็จทีนี้ยังเหมือนเดิมนะ เราก็จะอยากได้ feeling office นะคะ พี่พิมพ์อาจจะต้องพิมพ์คำว่า office ไปเลย พี่พิมพ์มองจากสิ่งที่ลูกค้าให้มานะ พี่พิมพ์รู้สึกว่ามัน
ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้งานที่เราจะเอาไปส่งลูกค้านะคะ แต่เดี๋ยวพี่พิมพ์จะขอเปลี่ยนไอ้ตัวนี้สีดำนะคะ เพราะลูกค้า เอ่อ request มานะคะ เขาอยากได้แบบนี้นะ พี่พิมพ์ก็เดี๋ยวจะทำเฟรมกรอบแบบนี้นะทุกคน ให้เป็นสี ให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับอันไหนที่มีเฟรมนะคะ พี่พิมพ์ก็ จะไปเลือกแล้วก็เปลี่ยนให้เขาเป็นสี
ปรับนิดนึงนะคะ ให้มีความเป็นโกลนะคะ นอกจากตรงนี้นะคะ มีความเป็นโกลแล้วนะคะ ก็จะปรับสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ให้มีความเป็นโกล จริงๆใช้เป็น glitter ทองก็ได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์พิมพ์ค่อยดูว่ามัน มันมี glitter ทองหรือเปล่านะ ถ้ามีก็จะเอามาใส่นะทุกคน โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ ที่เห็นเป็นเส้นๆแบบนี้เดี๋ยวเป็นจินตนาการของพี่พิมพ์ว่าจะให้มันเป็นแบบเวลาสไลด์หน้าลงมาค่ะ มันจะมีความเป็นแบบนี้นะทุกคน มันจะมีความเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือ คือไอเดียของพี่พิมพ์นะคะ เออว่า บางหน้ามันจะมีความแบบเป็นเส้นๆแบบนี้นะ continue กับแต่ละหน้านะคะ จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็ไอเดียนะคะ black gold ของพี่พิมพ์แบบคลาสสิก แล้วก็อะไรนะ ลูกค้าบอก อ่า คลาสสิก แล้วก็แบบ อ่า classy เออ นั่นแหละ เออ อันนี้พี่พิมพ์ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วก็จะไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อ่า ตอนนี้กำลังจะส่งไฟล์ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค แบบของพี่พิมพ์นะคะ หรือว่าอยากที่จะได้งานตัวอย่างของพี่พิมพ์นะคะ ไปศึกษาต่อหรือว่าไป ดี ไอ วาย ต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย หน้าด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย หน้าด้วยกัน ข้างในเนี่ย นอกจากที่จะมีตัว workbook ebook design แล้วนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ที่จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องนำไปขายกับลูกค้า หรือว่าที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่นะคะ ในนี้ก็จะมีคอนเทนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น ebook workbook แล้วก็หน้าชีตต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องเอ่อที่ลูกค้าต้องการนะคะ โอเค สมมติว่าใครเนี่ยต้องการหรือว่าสนใจที่จะซื้อไฟล์ตัวนี้นะคะ เพื่อจะไป ดี ไอ วาย ต่อเป็นงานของตัวเอง หรือว่าจะมีไฟล์งานตัวนี้นะคะ กว่า สามพัน เทมเพลตด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่บอกไปใครสนใจนะคะ ก็ก็สามารถตามไปลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีการ ก็จะมีอธิบายนะคะ รายละเอียด detail นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้เทมเพลตฟรีนะคะ ก็รอนะคะ รอทุกๆวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าของเดือนนะคะ ก็จะมีการดีไซน์เทมเพลตอัปเดตนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูตัวอย่างนะคะ เป็น sample ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เป็นไอเดียได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีงบนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีพอมีต้นทุนอยู่บ้างนะคะ เราอยากที่จะได้เทมเพลตนะคะ แบบเสร็จเลยนะคะ พร้อมขายหรือว่าเทมเพลตที่จะไปทำเป็นลายเส้นของตัวเอง แต่ว่าไม่มีไอเดียว่า detail ข้างในเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยที่จำเป็นจะต้องใส่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถมาซื้อไฟล์กับพี่พิมพ์ได้นะคะ พี่พิมพ์ขายไฟล์นะคะ ไม่หวงไฟล์ด้วยนะคะทุกคน โอเค แล้วก็อีกที่สำคัญนะคะ ก็ ถ้าเกิดซื้อไฟล์ไปนะ ทุกคนก็จะได้การอัปเดตนะคะ ทุกๆเดือนเหมือนกันนะคะ จะเป็นไฟล์แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟล์ตัวสมบูรณ์เลยนะ ที่สำหรับนำไปใช้งานและนำไปขายได้จริงๆนะ อัปเดตทุกๆเดือนด้วยเหมือนกัน นอกจากซื้อไฟล์ไปแล้วนะ ไม่ได้ซื้อไปเลยนะ ซื้อไปแล้วอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ ก็ยังสามารถที่จะกลับมานะคะ รับไฟล์อัปเดตนะคะ จาก ของพี่พิมพ์ได้นะคะ ไฟล์กับพี่พิมพ์ได้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอของพี่พิมพ์ หรือว่าสนใจ การทำตัวเทมเพลตขายนะคะ การทำไฟล์งานขายหรือว่าการขายงานบนโลกดิจิตอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคน มีคำถามมี มีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์บ่อยๆ คอมเมนต์เยอะๆนะคะ เป็นการเตือนให้พี่พิมพ์มาลงคลิปวิดีโอบ่อยๆนะคะ วิดีโอคลิปแต่ละคลิปของพี่พิมพ์ทำมาฟรีๆเลยนะทุกคน ที่การใช้ Canva นะคะ แล้วก็สอดแทรกอย่างมากๆเลยพี่พิมพ์สอดแทรกเนี่ยสอดแทรกมากๆเลยประสบการณ์ในการแบบขายงานหรือประสบการณ์ในการแบบไอเดียกับทุกคนไปทำงานขายให้กับลูกค้านะคะ ไปสร้างคอนเทนต์ขายให้กับลูกค้านะคะ โอเค วันนี้ก็น่าจะไปแล้วไปแล้วจริงๆแล้วทุกคน <laughs> โอเค เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ